คุณโดนัทอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณโดนัทเจอกลุ่มลับนี้ที่เขาขายคลิปอนาจารเมื่อไหร่ แล้วก็แฝงตัวเข้าไปยังไงคะ
หนูเจอตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะเขาปักลิงก์ไว้ที่หน้า TikTok ค่ะ
โอ้ แล้วพอเจอคลิปแล้วเนี่ยยังไงเราต้องเข้าไปดูยังไง เราต้องจ่ายเงินยังไงเราถึงไปเห็นได้อะคะ
ตอนแรกหนูไม่ได้รู้จักเขาเพราะว่าเขาทำทวิตเตอร์นะคะ
อ๋อ
หนูรู้จักเขาผ่าน TikTok เขาไลฟ์สดแบบใช้ชีวิตใน TikTok อะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนมาเม้นว่าแบบคลิปในทวิตเด็ดมาก
อืม
มีคลิปหลุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยเข้าไปส่องดูที่หน้าโปรไฟล์เขาค่อยรู้ว่าเขามีทวิตเตอร์ค่ะ
อ๋อ ก็เลยเข้าไปในกลุ่มลับที่อยู่ในทวิตเตอร์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
ตอนแรกกดเข้าไปที่ลิงก์หน้า TikTok ค่ะจะเป็น แอคปกติก่อนที่ไม่ต้องเสียเงินก็ดูได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้หนูอยากดูว่ามีอะไรที่อยู่ในแอคที่มันเสียเงินหนูก็เลยลองโอนดู
อ๋อคือเขามีลิงก์ไว้แต่เราต้องโอนเงินไปก่อนใช่ไหมคะ
แล้วเขาจะส่งลิงก์มาให้หนู ใช่ค่ะ
โอนเงินเท่าไหร่ครั้งแรกตอนนั้นอะโอนเงินไปเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นหนูโอนไป100 บาทค่ะ
100 บาทแล้วเขาก็เลยส่งลิงก์มาให้ในลิงก์ที่ส่งมาเห็นอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นคลิปของเขาค่ะแล้วก็เป็นรูปภาพแล้วก็ เป็นคลิปเขากับแฟนค่ะ
คลิปเขากับแฟนเขาที่พูดถึงนี่ใครคุณคนน้องที่ชื่อกำเงินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อคลิปเขากับแฟนที่เราเห็นนะเขามีกิจกรรมอะไรกันนะคะ
เขาก็มีความสัมพันธ์กันนะคะเขาถ่ายลง
โอ้ โอ้ถึงขนาดมีเพศสัมพันธ์เลยพอเราเห็นอย่างนั้นแล้วเราทำยังไงต่อคะคุณโดนัทคะ
ใช่ หนูได้ไปเตือนเขาอะค่ะว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเพราะว่ามันมีกฎหมายที่แบบ
อืม
ไทยเรายังไม่ได้ ยอมรับเรื่องนี้ค่ะที่ว่าทำคลิปขายอะค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้ว
แต่ว่าเขาก็เมินหนู
เออ เออเราไปเตือนเขาละเขาก็
ใช่
โต้ตอบเรากลับมาและในคลิปนั้นเราเห็นไหมคะว่ามีเด็กด้วยมีเด็กถูกใช้ในการกระทำการถ่ายคลิปมีเพศสัมพันธ์มีเด็กไหมคะที่เราเห็นในคลิปอะค่ะ
คลิปที่ว่ามีเพศสัมพันธ์กับเด็กหนูไม่เห็นค่ะแต่ว่าคลิปที่เต้นเชิญคนเข้ากลุ่มอะค่ะหนูเห็นมีเด็กสองคนค่ะ
เออ อ๋อมีเด็กสองคนด้วยเด็กผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะสองคน
โอ้เปลือยกายเหรอคะหรือยังไงคะ
ค่ะโชว์บนโชว์ล่างค่ะ
โอ้ อืมค่ะ อย่างเงี้ยนะคะพอเราเห็นแล้วนะคะคิดว่า ตอนเนี้ยนะคะทางเขาก็ต่อสู้ว่าเป็นคลิปตัดต่อคุณโดนัทคิดว่าเป็นคลิปตัดต่อหรือเปล่าคะ
มันทำใจเชื่อได้ยากค่ะเพราะว่ามันเป็นคลิปไลฟ์สดมันน่าจะตัดต่อไม่ได้
อ๋อ อืมเป็นการไลฟ์สดด้วยใช่ไหมคะอ่าอันนี้เดี๋ยวเราถามทั้งคุณต้นอ้อ
ค่ะใช่
กับทนายสายหยุดว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทำไมตำรวจไม่ดำเนินการตั้งแต่แรกอะคะ
ก็บางทีตำรวจ
มี
เขาอาจจะไม่ถนัดในการเริ่มต้นคดีด้วยตนเอง
เออ อืม
ต้องมีเช่นว่าต้นอ้อเดี๋ยวคุณต้นอ้อเอาคลิปไปใส่ไดไปให้
เออ เออ
แล้วก็จดชื่อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไปให้แล้วก็ไปร้องทุกข์
อืม อืม
อย่างนี้ก็เป็นปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
จะไปที่กองปราบก็ได้ถ้าไปตามสถานีก็อาจจะช้าหน่อย
ค่ะ เออ
ครับ
คุณต้นอ้อทราบไหมว่าครอบครัวเนี่ยเขาทำแบบนี้มานานแล้วยังอะคะ
คือจริงๆอ้อเพิ่งจะทราบเรื่องนี้ก่อนสงกรานต์ที่มีคนแจ้งอ้อมาพอ ก่อนสงกรานต์ปุ๊บอ้อได้ข้อมูลมาปุ๊บเนี่ยที่ตามจริงแล้วอ้อจะลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่เลย
ค่ะ
ก่อนสงกรานต์แต่คราวนี้เราก็เลยมองว่าเอ้ยมันติดสงกรานต์เกินไปเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์ดีกว่าพอหลังสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยเรานัดกับเจ้าหน้าที่ว่าจะลงวันที่5พฤษภา แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอลงก่อน
อืม
ก็ไม่เป็นไรแต่ลงไปรอบแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ ได้เอาเรื่องคลิปเนี่ย นะคะไปที่จะพยายามเอาเด็กออกมาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ลงไปในมุมของที่พ่อไปแจ้งความว่าลูกถูกตัดต่อคลิปอนาจาร
อืม อืม
เขาก็เลยเอาตรงนี้ไปบอกพ่อว่าเอ้ยเราต้องการคุ้มครองเด็กในเรื่องนี้นะขอตรวจสอบก่อนแต่เขาไม่ยอมไง
อืม
จนต้องเป็นที่มาที่ไปถึงอ้อต้องไปเองแล้วก็
ค่ะ
ด้วยความที่เจ้าหน้าที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ
อืม
เขาทำงานลำบากตรงที่ว่าพอเจอครอบครัวที่แบบ ปากแจ๋วหน่อยไม่ยอมหน่อยโต้ตอบใช่เขาโต้ตอบไม่ได้
โต้ตอบเจ้าหน้าที่คัดค้านไม่เกรงกลัวใช่ไหมอืม
ใช่ ซึ่งอ้อเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐอ้อไม่ได้กินเงินเดือนรัฐฉะนั้นอ้อสามารถที่จะแบบฟาดฟันได้อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในมุมของอ้อทำงานนะแต่วันนั้นที่ลงไปเนี่ยต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
ค่ะ
เขาจะประชุมกันก่อนว่าใครจะทำอะไรคุณอ้อทำอะไรเขาทำอะไรในระหว่างอ้อสนทนาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งก็ต้องเดินไปคุยกับเด็กแล้วก็
อ่า ค่ะ
เอาเด็กขึ้นรถไปเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทนายสายหยุดคะตามกระแสข่าวบอกว่าพอทีแรกเนี่ยพอมีคนแจ้งไปนะอย่างทางคุณต้นอ้อไปแจ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ตำรวจก็ยังไม่มั่นใจว่าจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรยังไงเอาหลักฐานอะไรยังไงอะค่ะ
การรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจเนี่ยมันก็ เขาก็ต้องทำไปตามขั้นตอนเช่นหนึ่งดูพิสูจน์ทราบก่อน ว่าเด็กในคลิปเป็นใคร
อืม
พิสูจน์ต่อมา
อืม
ไอ เนี่ยมีชื่อกันแหละน้องกำเงินเนี่ยเป็นคนรับโอนเงินเพื่อขายคลิปจริงไหม
อ่า อ๋อเงินที่โอนไปนี่ในชื่อของกำเงินเลยเหรอคะ
กำเงินค่ะ
ใช่ฮะเป็นกำเงินจริงไหมเอากำเงินมีกี่คนล่ะนามสกุลนี้ถ้าชัดก็ถึงเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มันจะไม่ได้ไวเหมือนคดีพวกลักวิ่งชิงปล้นฆ่าคือมันเห็นต่อหน้าต่อตานี่มันทำมานานแล้ว อย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องค่อยๆสอบไป
ค่ะเออ ค่ะ
ยิ่งอยู่ในต่างจังหวัดใน อย่างเพชรบูรณ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คงแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะ ทำได้รวดเร็วหรือเปล่าจะแนะนำอยากให้คุณต้นอ้อไปที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ปราบปรามการค้ามนุษย์น่าจะเร็วกว่า
กลับไปถามคุณโดนัทนิดหนึ่งคุณโดนัทคะพอเรากลับเข้าไปเป็นเราเข้าไปเป็นสมาชิกและเราโอนเงินไปเนี่ยตอนที่โอนเงินเป็น100 บาทชื่อผู้รับโอนเงินคือชื่อกำเงิน หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นชื่อ
อ๋อชื่อกำเงินด้วยอ๋อค่ะค่ะคุณโดนัทคะ
สามีใช่
สมาชิกทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มลับเนี่ยพอทราบไหมคะว่ามีสักกี่คนนะคะที่อยู่ในกลุ่มเนี้ย
ตอนที่หนูเข้ากลุ่มแรกๆประมาณ600-700คนค่ะ
โอ้โหเยอะเนาะ
อือหือ
600-700 คนนี่คือคุณโดนัทเข้ากลุ่มตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ปะคะ
ใช่ค่ะพฤศจิกายนค่ะ67
อ๋อ พฤศจิกายนแล้วตอนทุกวันนี้เขามีสมาชิกในกลุ่มลับสักกี่คนทราบไหมคะ
ตอนนี้ไม่ทราบแล้วค่ะเพราะว่าเขาปิดแอคไปแล้วค่ะ
ปิดแอคไปแล้ว
อ๋อเขาปิดแอปไปแล้วเหรอ
แต่ตำรวจบอกว่าเขาทำมาตั้งแต่ปี66
อ๋อ อ๋อแล้วพอคุณโดนัทคะพอเราจ่ายเงินครั้งแรกไป100เนี่ยแล้วเราดูคลิปเนี่ยเราต้องจ่ายโอนเงินเข้าไปเพิ่มหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ100 บาทก็คือเขาจะลงคลิปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็ดูได้
100 บาทนี่คือจ่ายตลอดชีพเลยดูคลิปลามกได้ตลอดไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหก็แสดงว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะให้มีสมาชิกมากขึ้นมากขึ้นเขาจะได้มีเงินมากขึ้นใช่ไหม
หาลูกค้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้พอเป็นข่าวเขาก็เลยปิดและปิดห้องไปแล้วใช่ไหม
เขา ปิดห้องไปแล้วค่ะปิดน่าจะปิดตอนมีนา
อื ม เออ
68ที่ทราบมาแต่ว่ากลุ่มเนี่ยเขาน่าจะทำแต่66แล้ว
เออ เออ ค่ะค่ะ
ที่ตำรวจบอกนะคะแต่ว่าตอนนี้ตำรวจรอเส้นทางการเงินจากธนาคารอย่างเดียวเลย
ตำรวจคือมีข้อมูลว่าทำตั้งแต่ปี 2566แล้วตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยเรามีข้อมูลตรงนี้นะคุณโดนัทว่าเขาบอกว่าถ้าใครจะเข้ากลุ่มเนี่ยต้องจ่าย250 บาทบางคนต้องจ่าย350 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันไหมคะว่าจ่าย100 บาทกับ250ยังไงอะคะคุณโดนัทคะ
อ่า เท่าที่หนูทราบมันจะมีเป็น ในทวิตเตอร์แล้วก็เป็นกลุ่มไลน์ต่างหากถ้าในทวิตเตอร์จะดูได้แค่ประมาณ2-3 นาทีแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มไลน์มันจะเป็นคลิปยาวอะค่ะพี่มันก็เลยต้องเสียเยอะกว่า
อ๋อมันมีกลุ่มไลน์ด้วยมันมีกลุ่มไลน์ด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่
น่าจะแบบว่า99ก็จะดูได้แค่ไม่กี่วิอยากดูเต็มก็ต้องเสียมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นประมาณ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโดนัทคะที่ช่วยเรารวบรวมข้อมูลนะคะจากข้อมูลตอนนี้นะคะคุณต้นอ้อ เห็นบอกว่ากำเงินเนี่ยมีรายได้เดือนหนึ่ง60,000 กว่าบาทเลย